ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือ สตง นี่คือคลิปวิดีโอที่จะแนะนำการใช้งานเว็บไซต์ เพื่อให้ผู้พิการทางการได้ยิน หรือคนหูหนวกสามารถเข้าถึงเนื้อหาที่ท่านสนใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยความร่วมมือระหว่างสตงกับสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย โดยหน้าแรกของเว็บไซต์แบ่งเนื้อหาที่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายเป็น 5 ส่วนหลักได้แก่ ส่วนที่ 1 ส่วนต้น ประกอบด้วย 1. โลโก้ของสตง 2. เปลี่ยนการแสดงผล 3. การเปลี่ยนภาษา 4. ปุ่มค้นหา 5. แสดงความคิดเห็น 6. ติดต่อเรา 7. ผังเว็บไซต์ และ 8 เมนูหลัก 7 เมนูได้แก่ 1. เกี่ยวกับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน 2. เกี่ยวกับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน 3. เกี่ยวกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน 4. ผลการตรวจสอบ 5. ข้อมูลสาธารณะ 6. คลังความรู้ และ 7 จัดซื้อจัดจ้างของสตง ส่วนที่ 2 ข้อมูลข่าวสาร ประกอบด้วย 1. แบนเนอร์ที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่มีความโดดเด่นและสำคัญ 2. แท็บเมนูข่าวสารได้แก่ ข่าวจากสื่อ ข่าวรับสมัครงาน ข่าวจัดซื้อจัดจ้าง และข่าวสตง 3. เพลงสดุดีจอมราชา 4. เพลงคนตรวจเงิน และ 5 ปฏิทินกิจกรรม ส่วนที่ 3 ไอคอนเมนูสำคัญ ประกอบด้วย 1. นโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน 2. ถามตอบ 3. รับเรื่องร้องเรียน 4. รายงานผลการปฏิบัติงานของสตง และ 5 ระบบเปิดเผยข้อมูลการใช้จ่ายหรือทรัพย์สินให้สื่อมวลชน ส่วนที่ 4 สื่อ ประกอบด้วย สื่อในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ 1. สื่อวิดีทัศน์ 2. ภาพกิจกรรม และ 3. รายการวิทยุรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ส่วนที่ 5 ส่วนท้าย ประกอบด้วย 1. ลิงก์เว็บไซต์ของหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก 2. นโยบายเว็บไซต์และนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสตง และ 3. ช่องทางในการติดต่อสตง นอกจากนี้สตงยังมุ่งมั่นที่จะออกแบบและผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ประเภทวิดีทัศน์ ให้มีบริการล่ามภาษามือมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะสามารถเข้าถึง แบ่งปัน และนำเสนอเนื้อหาที่ท่านสนใจ ตลอดจนหน่วยงานของรัฐอื่นๆ สามารถนำต้นแบบการพัฒนานี้ไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติไม่มากก็น้อย